สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกหลักกฎหมายอาญากันต่อนะครับ วันนี้เรามี สาม เรื่องหลักๆ เลยที่สำคัญมาก
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นหลักการพื้นฐานในการใช้กฎหมายอาญาเลยนะคะ คือกฎหมายต้องชัดเจน ตีความเคร่งครัด แล้วก็ห้ามย้อนหลังเป็นผลร้าย
ครับ ซึ่งเนื้อหาวันนี้ก็มาจากเอกสารวิชาการหน่วยที่ หนึ่ง ตอนที่ หนึ่งจุดสอง เหมือนเดิม เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจแก่นของมันเลย
ค่ะ เริ่มกันที่หลักสากลก่อนเลยนะคะ ที่ว่าไม่มีกฎหมาย ไม่มีความผิด ไม่มีโทษ หรือ nullum crimen nulla poena sine lege อันนี้มาตราสองวรรคแรกของเราก็รับหลักนี้มาเต็มๆ
ครับ งั้นเข้าหลังแรกเลย กฎหมายอาญาต้องชัดแจ้ง หรือ nulla poena sine lege เสือตา เอ่อทำไมต้องชัดเจนขนาดนั้นครับ มันต่างจากกฎหมายอื่นยังไง
อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะ กฎหมายอาญามันโทษแรง กระทบสิทธิเสรีภาพ เนื้อตัวร่างกายคนโดยตรงเลย ไม่เหมือนกฎหมายแพ่ง ที่อาจจะพอเอ่ออลุ่มอล่วย ใช้หลักกฎหมายใกล้เคียงหรือจารีตมาช่วยได้
อ๋อ ครับ
แต่กฎหมายอาญาเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ ต้องเขียนให้ชัดๆ ว่าทำแบบนี้ผิดนะ โทษเท่านี้ ประชาชนจะได้รู้ตัวไงคะว่าขอบเขตมันอยู่ตรงไหน จะมาอ้างว่าไม่รู้กฎหมายทีหลังเอ่ออันนั้นไม่ได้อยู่แล้วตามมาตรา หกสิบสี่
แล้วก็เพื่อให้ใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสำคัญมาก เพื่อความเสมอภาค ไม่ใช่ว่าพื้นที่หนึ่งตีความอย่างอีกพื้นที่ตีความอีกอย่างมันจะวุ่นวาย
แปลว่าถ้อยคำต้องเคลียร์มากๆ อย่างมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ฆ่าผู้อื่น โทษก็ระบุชัดเลย แต่บางทีก็เจอคำที่มันแบบว่าดูกว้างๆเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่ค่ะคำว่าชัดเจนในที่นี้จริงๆก็คือ ชัดเจนพอสมควรค่ะ ภาษาอังกฤษคือ reasonably definite กฎหมายคงเขียนละเอียดทุกกรณีไม่ได้หรอกค่ะ ชีวิตจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ
ครับ
ก็ยังต้องอาศัยดุลพินิจของศาลในการตีความตามข้อเท็จจริงบ้าง อย่างคำว่า กระทำลามกอย่างอื่นในมาตรา สามแปดแปด หรือคำว่าน่าจะหรือเหตุอันควร พวกเนี้ยค่ะ ก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไป
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องตัวบทแล้ว มาถึงหลักที่ สอง การตีความต้องเคร่งครัด หรือ strict interpretation อันนี้คือยังไงครับ ต้องตามตัวหนังสือเป๊ะๆเลยไหม
หลักๆ คือใช่ค่ะ ต้องยึดตามตัวอักษรหรือ literal interpretation เป็นหลักก่อนเลย อะไรที่กฎหมายไม่ได้เขียนว่าผิดก็คือไม่ผิด ต้องดูนิยามศัพท์ที่กฎหมายให้ไว้ด้วย เช่น โดยทุจริตตามมาตราหนึ่งทับหนึ่งก็ต้องใช้ความหมายตามนั้น
แล้วถ้าตัวอักษรมันกำกวม หรือตีความตามนั้นแล้วมันแปลกๆล่ะครับ
อ่า ถ้าเป็นแบบนั้นหรือตีความตามตัวอักษรอย่างเดียวแล้วมันอาจจะไม่ตรงกับความมุ่งหมายหรือเจตนารมณ์ spirit ของกฎหมาย ก็ต้องดูเจตนารมณ์ประกอบด้วยค่ะ
มีตัวอย่างไหมครับ
มีค่ะ อย่างเรื่องบันดาลโทสะที่ศาลฎีกาเคยตัดสินไว้ ดจุดแปดสามส สองร้อยห้าสิบ สองพันสองอ่ะว่าแม้จะไม่ได้ทำร้ายทันทีที่ถูกข่มเหง แต่ถ้ามันยังต่อเนื่องกระชั้นชิดกันอยู่ ก็ยังถือว่าเป็นการกระทำโดยบันดาลโทสะได้ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายค่ะ
แล้วถ้ามันก้ำกึ่งมากๆล่ะครับ สงสัยว่าจะผิดหรือไม่ผิดดี
สงสัยให้ยกประโยชน์แก่จำเลย ถ้ากฎหมายมันตีความได้หลายทาง คลุมเครือไม่ชัดเจน ต้องเลือกทางที่เป็นคุณหรือเป็นประโยชน์กับจำเลยมากที่สุดค่ะ
อ๋อ ครับ
และที่สำคัญอีกอย่างคือ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ คือห้ามใช้กฎหมายใกล้เคียงมาลงโทษในทางที่เป็นผลร้าย หรือ analogy คือเอาความผิดที่คล้ายๆกันมาปรับใช้กับเรื่องที่กฎหมายไม่ได้เขียนไว้ชัดๆ ไม่ได้เลย ถ้ามันจะทำให้จำเลยเสียเปรียบ
ต่างจากกฎหมายแพ่งที่มาตรา สี่ บอกว่า ถ้าไม่มีกฎหมายให้ใช้จารีตหรือบทกฎหมายใกล้เคียงได้
ใช่ค่ะ อาญาทำแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาด ตัวอย่างเช่น การเผาทรัพย์ที่ตัวเองเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย จะเอาผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น ตามมาตรา สองร้อยสิบเจ็ด ไม่ได้ เพราะกฎหมายไม่ได้เขียนว่า หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย เหมือนกับที่เขียนไว้ในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์มาตรา สามร้อยห้าสิบแปด
เข้าใจชัดเจนครับ แต่เหมือนเคยได้ยินเรื่องการตีความขยายความหรือ extensive interpretation ด้วย มันต่างจาก analogy ที่ห้ามทำยังไงครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันการตีความขยายความ คือการตีความถ้อยคำที่มีอยู่ในกฎหมายให้มันครอบคลุมกว้างขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์แม้ตัวอักษรอาจจะไม่ได้เขียนไว้ตรงๆซะทีเดียว
อ๋อ
แต่นักกฎหมายส่วนใหญ่ก็มองว่าทำได้นะคะ ตราบใดที่ไม่ขัดกับเจตนารมณ์จริง ๆ แม้บางทีอาจจะดูเป็นผลร้ายนิดหน่อย แต่ต้องระวังมากๆ ไม่ให้มันกลายเป็นการใช้กฎหมายใกล้เคียง หรือ analogy ไป
ตัวอย่างเช่น
ตัวอย่างคลาสสิกเลยค่ะ คือศาลฎีกาเคยตีความคำว่าทรัพย์ ในความผิดฐานลักทรัพย์ ตามมาตรา สามร้อยสามสิบสี่ ให้รวมถึงกระแสไฟฟ้าด้วย ดแปดเจ็ดเจ็ดสองห้าศูนย์หนึ่ง เพราะมองว่ากระแสไฟฟ้ามันมีราคาที่เอาได้ ก็เข้าข่ายเป็นทรัพย์สินตามเจตนารมณ์ของกฎหมายค่ะ
ครับผม มาถึงหลักสุดท้ายหลักที่ สาม กฎหมายอาญาห้ามย้อนหลังเป็นผลร้าย หรือ non retroactivity อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักการง่ายๆเลยคือ กฎหมายอาญาที่ออกมาใหม่ จะไม่มีผลย้อนไปเอาผิดหรือเพิ่มโทษ ให้หนักขึ้น กับการกระทำที่ได้ทำไปแล้ว ก่อนที่กฎหมายนั้นจะมีผลบังคับใช้
ครับ ตามมาตรา สองวรรคแรกเลย
หรือทำผิดตอนที่โทษมันเบากว่า กฎหมายใหม่ที่โทษหนักกว่าจะมาย้อนหลังใช้กับเราไม่ได้
ทำไมหลักนี้ถึงสำคัญมากครับ
ก็เพื่อคุ้มครองเสรีภาพประชาชนค่ะ ให้คนเราสามารถคาดการณ์ผลของกระทำตัวเองได้ ลองคิดดูสิคะ ถ้าวันนี้เราทำอะไรไปแล้ว พรุ่งนี้มีกฎหมายออกมาบอกว่าผิด ต้องติดคุกย้อนหลัง แบบนี้ใครจะกล้าทำอะไร มันไม่แน่นอน ไม่เป็นธรรมเลย
ครับ ตัวอย่างก็เช่น ถ้าเมื่อก่อนการกระทำอย่างการดำรงชีพจากรายได้หญิงค้าประเวณีมันยังไม่ผิดกฎหมาย พอมีปอมาตรา สองแปดหก เดิมออกมาบัญญัติเป็นความผิด ก็จะไปเอาผิดคนที่ทำมาก่อนหน้านั้นไม่ได้
ใช่ค่ะ ดสี่แปด หนึ่งห้าสองห้าสี่หนึ่ง หรือถ้ากฎหมายใหม่เพิ่มโทษให้หนักขึ้น หรือขยายอายุความให้ยาวขึ้น ก็ต้องใช้กฎหมายเก่าที่บังคับใช้อยู่ในขณะกระทำความผิด ซึ่งเป็นคุณมากกว่า ดหนึ่งศูนย์สองสามสองห้าหนึ่งหก ดสามศูนย์แปดแปดสองห้าหนึ่งหก
แล้วคำว่าในขณะก็ทำความผิดนี่คือตอนลงมือทำเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ตอนผมเกิด
ถูกต้องค่ะ ดูตอนลงมือกระทำเป็นหลัก และหลักการไม่ย้อนหลังเป็นผลร้ายนี้ ส่วนใหญ่จะใช้กับกฎหมายเนื้อหาหรือสารบัญญัติคือเรื่องตัวความผิดตัวโทษ แต่ไม่ค่อยใช้กับพวกกฎหมายวิธีพิจารณาหรือวิธีสบัญญัติเท่าไหร่
มีข้อยกเว้นไหมครับ
มีค่ะ ข้อยกเว้นสำคัญเลย คือถ้าย้อนหลังแล้วมันเป็นคุณกับจำเลย อันนี้ทำได้ค่ะ ตามมาตราสองวรรคสองและมาตราสามเช่น กฎหมายใหม่ออกมายกเลิกความผิดนั้นไปเลย หรือลดโทษให้เบาลง แบบนี้ต้องใช้กฎหมายใหม่ที่เป็นคุณกว่า หรือพวกวิธีการเพื่อความปลอดภัยบางอย่างตามมาตรา สิบสอง ที่กฎหมายไม่ถือว่าเป็นโทษ ก็อาจจะย้อนหลังได้ค่ะ
ชัดเจนครบถ้วนเลยครับ ทั้ง สาม หลักสำคัญ กฎหมายต้องชัดเจน ตีความต้องเคร่งครัด และเป็นคุณเมื่อสงสัย และห้ามย้อนหลังเป็นผลร้าย ถือเป็นเสาหลักค้ำประกันความเป็นธรรมจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นหัวใจสำคัญมาก แต่ก็อยากฝากให้คิดต่อนิดนึงนะคะว่า ไอ้หลักการดีๆ ที่เราคุยกันเนี่ย แม้จะเขียนไว้ชัดเจนในกฎหมายในตำรา แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ สังคมเราจะแน่ใจได้ยังไงว่ามันถูกนำไปใช้อย่างถูกต้อง เป็นธรรม เสมอภาค กับทุกคนทุกคดีจริง ๆ มันมีช่องว่างอะไรระหว่างตัวทฤษฎีกับการบังคับใช้จริงหรือเปล่า
โอ้โห เป็นคำถามชวนคิดที่น่าสนใจมากครับ สำหรับวันนี้เราก็ได้เจาะลึก สาม หลักการสำคัญนี้กันไปแล้ว ใครสนใจประเด็นกฎหมายอาญาเรื่องอื่น ๆ ติดตามกันต่อได้ในตอนที่ สาม นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ